สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาพูดในเชิงสร้างสรรค์เรื่องสังคมน่าอยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องสังคมนะคะ สังคมบ้านเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเกิดปัญหากับคนในสังคมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวยาเสพติดและปัญหายอดนิยมสำหรับวัยรุ่นเลยก็คือปัญหาบูลลี่ค่ะ ปัญหาบูลลี่นี้นะคะเกิดจากการที่ความคิดความเชื่อและสไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันจึงทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดกับตัวหนูเองนะคะ ซึ่งเกิดประมาณปีที่แล้วนั่นเองนะคะ หนูก็จะขอเล่าถึงย้อนจากไปประมาณ 3 ปีที่แล้วนะคะ ประมาณป.5 ป.6 เนาะหนูก็ตอนนั้นหนูก็เป็นผู้หญิงที่สูงที่สุดถือว่าสูงที่สุดในห้องเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นคนที่สูงเหมือนกันแต่ว่าพอขึ้นมัธยม เนื่องจากว่าประมาณช่วงนั้นเด็กเด็กนักเรียนหญิงนะคะจะสูงจะเติบโตกว่าผู้ชายไวกว่าผู้ชายนั่นเอง แล้วก็พอขึ้นมัธยมเด็กผู้ชายก็จะโตไวทันผู้หญิงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้หนูอ่ะก็สูงช้า เพราะว่าผู้ชายเขาจะสูงเร็วในตามช่วงอายุเขาใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูก็ถูกบูลลี่ว่าเฮ้ยทำไมตัวเตี้ยทำไมตัวแค่นี้ ซึ่งมันก็มีความเสียใจนิดนึง ซึ่งเราไม่ได้รูปร่างเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ถ้าเราได้ฟังคนอื่นพูดแบบนี้กับเรา มันก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราพูดอะไรออกไป ซึ่งเราไม่ได้คิดเลยว่าผู้อื่นจะรู้สึกยังไงนี่ก็มันก็จะอาจจะทำให้ผู้อื่นเสียใจได้นะคะ จากเรื่องที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดจากความคิดและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันจริงๆนะคะ ดิฉันคิดว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่อยากจะตัวเตี้ยไม่อยากจะอ้วนอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าหากเรามองข้ามสิ่งนี้ไป และคิดว่าหากเราพูดคำคำนั้นออกไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะแล้วคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ และควรเคารพให้เกียรติกับผู้ฟังที่เราคุยด้วยกับผู้ฟังที่เราคุยด้วยนะคะ สังคมเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ